สวัสดีจ้า มื้อนี้มาเอาหุ่นบักแตงไทยเด้อจ้าเด้อ รก มันสิได้เอาหุ่นออก สิได้หน่วยใหญ่ๆ จ้า มื้อนี้ก็สิเอาหุ่นออกจากไอ้แตงไทยเด้อจ้าเด้อ อากาศร้อนร้อน ฝนกำลังสิตก นี่ล่ะจ้าวิถีบ้านบ้าน จ้า หลังจากเอาหุ่นแล้ว แล้วก็เราสิมาเบิ่งต่อว่าเราสิเอาออกแล้วมันสิเห็นหน่วยบ่ เรามาเบิ่งเลยเด้อจ้า นี่ก็ดึงหญ้าออก ต้องระวังว่าเดี๋ยวดอกมันสิหล่นเด้อจ้าเด้อ ดึงออกเรื่อยๆ ดึงเราก็ต้องระวังไอ้ยอดมันนำ ดอกมันนำ นี่เด้อจ้า นี่มีหน่วยพร้อม กำลังใหญ่ แต่ว่าเฮ็ดก็ต้องระวัง ระวังดอก ระวังใบ เดี๋ยวมันสิหล่น หน่วยน้อยน้อยก็มี กำลังเป็นหน่วยน้อยก็มี อันนี้หญ้า บางทีดึงก็รากบ่ขึ้น ต้องระวังหน่วยพร้อม มันสิมีดอกมัน ค่อยค่อยยก ค่อยค่อยดึง จ้า หลังจากเอาหุ่นเสร็จแล้ว เราสิพาไปเบิ่งบ่อกบ การล้างบ่อกบ การเลี้ยงแบบผ้ายางเด้อจ้า
มีกบตัวเบ้อเร่อเลย ดูไปไหนไม่ได้ ไปไหนไม่ได้ <laughs> ไปไหนไม่ ได้เลย อ้ายกัดมือ <laughs> กัดมือ โอ้เอ็ดเป็ดไปไหนไม่ได้เลยนี่ <laughs> โอ้ยคุณน่ะ
ทำอะไร
คุณน่ะ นี่โตเอ็ดเป็ดเอ็ดเป็ด โอ้ย
ว้าว
คุณน่ะ นู่นเขาเล่นน้ำเบิ่งคุณน่ะ เบิ่งเขาเล่นน้ำคุณน่ะดูน่ะ <laughs> คุณน่ะ
มามา
เฮ้ยเพิ่นได้น้ำไหมเพิ่นเล่นน้ำ
มาสิมาสิ
นี่จะตัวใหญ่ๆคุณน่ะว้าย
เอาจ่าฝูงอ่ะ
เอาลงเลย
เนี่ย
นี่จ่าฝูงอัดวิดีโอ ว้ายโตไง ดูดิพี่กวางมันไปไม่ได้นะ
อืม
นะดูมันนอน
เฮ้ยตัวนี้ก็ใหญ่เว้ย
เออเนี่ย
อ้วนจัดเลยนะมันอ้วนหรือมันพองวะ
ว้าย
ใช่ป่ะ
มันไข่นะเนี่ยพี่กวาง
เออ
ไข่จะผสมพันธุ์
พร้อมจะผสมพันธุ์แล้วนะคะ <laughs> สั่งได้เลย
ลูกฮวกวะ
<laughs> สั่งลูกฮวกได้เลย นี่ เอียดเปียดอยู่คุณนะ มึงคุณนะเว้ย
กวางขยะ
จ้า นี่ล่ะจ้าวิถีชาวบ้าน หลังจากเฮ็ดล้างบ่อกบยามมื้อเช้าแล้ว เราก็สิมาเก็บพริกไปไว้เฮ็ดอยากเฮ็ดกินเนาะ เอาไว้ตำตงตำแจ่วไปนะ สิพามาเบิ่งบักพริก หน่วยใหญ่ใหญ่นี่แหละ ผลดีแหน่ บักพริกก็โลนเป็นเพลี้ยแหน่ แต่ว่าผักบ้านเราก็สิปลอดสารพิษเด้อจ้ะ ผักออร์แกนิกล่ะ ก็มีทั้งพริก มีทั้งผักบุ้ง ปลูกไว้กินแบบเราบ่ต้องซื้อ แล้วก็บ่ต้องมีสารเคมี
นี่นะจ๊ะดกๆเลยนี่ ผู้ใดอยากได้ ปลูกเอง นี่ก็ดก สายน้ำ ลำธาร นี่เพลี้ย เอาทิ้ง แมงเจาะเป็นเพลี้ย อันนี้ที่มันเป็นเพลี้ยเนี่ย เอาออกเลยนะจ๊ะ นี่ต้นนี้ยังดกเลย ต้นนี้หน่อยแต่ ดกขนาด ครับจอขนาดเลย นี่ ฝนตกลมขนาดเลยคุณ น้ำไหลลำธาร นี่สิพามาเก็บพริก พริกกำลังงามเลย นี่ก็ได้ละ น้ำไหลลำธาร นี่อันนี้เก็บไว้แล้ว เทใส่ลงกันเลย เดี๋ยวพายางไปลำธาร เสียงน้ำ น้ำยางหน่อย อันนี้ฝนดีเกิน ต้นพริกบ่ค่อย ตายน้ำ เดี๋ยวพามาเบิ่ง อันนี้พ่อกระปลูก ไผ่ อันนี้ก็ เผือก อันนี้เผือก ต้นไผ่พ่อปลูก ไว้ สิพามาเก็บผักบุ้ง ยอดผักบุ้ง กรอบๆเลยนะ กรอบๆเลย ยอด อวบๆ นี่ยอดบักอวบเลยนะ น้ำไหล อวบ เปาะเปาะ อันนี้ นะ ฝนแห้งบ่แห้งมันรวมกันหมดเลย ดินมารวมกัน มาเก็บผักบุ้ง อ่อนๆ ผักบุ้งหลังบ้านนะจ๊ะนี่ อ่อนๆเลย สองยอด เสียงกรอบกรอบกรอบ เสียงกรอบ
จ้า มื้อนี้ก็จบคลิปแล้วนะจ๊ะเนาะ มาเบิ่งวิถีบ้านบ้านเราแล้วก็ ขอบคุณหลายๆที่เบิ่งจบ แล้วก็ เป็นคลิปใหม่ เริ่มเฮ็ดคลิปใหม่ อาจสิถ่ายดีแหน่บ่ดีแหน่ แล้วก็อาจสิเว้าเขินเขินอายอายแหน่ก็ ขอโทษขออภัยเด้อจ้า